สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับบริษัท SplashInteractive ใหม่ Isuzu Mu เซเว่น Super Titanium ลงตัวกับชีวิตทันสมัยทุกไลฟ์สไตล์ที่เป็นคุณ
เสนอ รายการ Lighthouse Family
สนับสนุนช่วงโดย ใหม่ Isuzu Super Titanium ลงตัวกับชีวิตทันสมัยทุกไลฟ์สไตล์ที่เป็นคุณ จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผมได้เกริ่นนำถึงเรื่องงานศิลปะของการถ่ายภาพที่มีชื่อว่า Glimpse of Me จัดขึ้นที่วังสวนผักกาดจำกันได้ใช่ไหมครับ วันนี้จะมาขอเจาะลึกแนวคิดและมุมมองของเก่นถากุลสังกปิชา ก้องสหรัฐสังกปิชา และพี่จอร์จกฤษโชคที่พัฒนาโปรดิวเซอร์ของพวกเราวงนูโวครับ ผมถามพี่จอร์จไปแล้วครับว่าทำไมต้องเป็นฟ้าครับจอร์จครับ
เมฆกับฟ้านี่ก็ คือผมจะชอบมองอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทำก้อนเมฆเนี่ยมันเปลี่ยนรูปร่างเวลาแสงที่มันเปลี่ยนไปทุกอย่างมันจะเปลี่ยนกันเรียกว่าเปลี่ยนไปแทบทุกวินาทีเลยมันมีอะไรให้ดูตลอดเวลา ก็เลยถือโอกาสนี้บันทึกมาให้ดูบ้างเวลาเห็นอะไรแปลกๆเนี่ยครับ สภาพถ้าอยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ในสถานที่โล่งออกไปมันก็จะแตกต่างกันเพราะว่าความใสของฟ้า
อืม
ส่วนมากตอนถ่ายไม่ได้คิดอะไรฮะ <laughs> คิดแต่คิดแต่ว่าทำไงจะให้มันจะปรับยังไงจะมุมไหนจะซูมยังไงจะรอหรือว่าจะต้องรออีกนิดนึงเราไม่รู้ว่ามันจะอะไรจะเกิดขึ้นในข้างหน้าว่าดีที่สุดหรือยังหรือว่ามันจะดีกว่านี้อีกหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า มันจะให้ มันจะให้ความ perfect ที่สุดเมื่อไหร่
อ่ะ ครับ
คำถามสุดท้ายพี่จอร์จนะเพลงที่เป็นเกี่ยวกับ sky กับฟ้าที่พี่นึกออกตอนนี้นี่คือเพลงอะไรที่พี่ชอบ
High Fly Touch the Sky
High Fly Touch the Sky ของ
นึกออกเพลงนี้ไหม
ไหนมันฮัมฮัมยังไงนะฮัมฮัมหน่อยดิ
High Fly Touch the Sky
I fly, touch the sky. What you gonna do now the well's dry? Good time, feeling fine. What you gonna do now there's no
อย่างที่บอกครับครอบครัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับวันนี้ก้องสหรัฐสังกปิชา วันนี้เอาภาพที่เป็นขาวดำกล้องเล่นขาวดำเพราะว่า
ใช่เพราะว่าขาวดำมันมันก็ให้ความรู้สึกสงบนิ่งดีนะ
อืม
อ่าแล้วก็เป็นภาพ
จริงๆภาพที่ถ่ายเป็นขาวดำตั้งแต่แรกเลยป่ะหรือมาเปลี่ยนสีทีหลัง
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ
ตั้งใจว่าจะให้เป็นขาวดำเลย
นี่คือกรุงเทพในอีกมุมหนึ่ง
ใช่
ซึ่งเฉพาะคนบางคนเท่านั้นที่จะมีโอกาสได้เห็นทุกเช้า
อืม
ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่านี่คือที่ไหนยังไงบ้าง
นี่คือภาพเส้นทางหลักที่บรรดานักขี่จักรยานแถวๆหมู่บ้านสมกรจะไปขี่กัน
อือฮึ
แล้วก็เป็นกรุงเทพทั้งหมดเลย
อือฮึการขี่จักรยานตรงแถบนี้นี่เป็นยังไงบ้างก้องถีบได้อันตรายไหมยังไง
ก็จะเป็นอย่างนี้เลย
ภาพนี้เลย ฮะฮะ
ก็จะเป็นมุมที่เขาเรียกว่าเขาเรียกสะพานปูนกันแถวเนี้ยก็จะเป็นสะพานที่อยู่ในคลองเงี้ย
อ่า อืม
แล้วก็จะมีต้นไม้มีขี่ๆไปก็จะเห็นยกยอซึ่งในบรรยากาศการยกยอมันไม่ค่อยมีแล้วในกรุงเทพอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยเก็บภาพมาฝากกัน
คนที่มีแรงบันดาลใจให้เกณฑ์ได้หันมาทำในสิ่งที่ตัวเองมี belief ในการถ่ายภาพก็คงเป็นกล้องแน่นอน
อือฮึ ใช่
กล้องมีความเชื่อในตัวเกณฑ์ในเรื่องถ่ายภาพนี่ยังไงบ้าง
ตอนแรกก็เราเริ่มถ่ายก่อนเกณฑ์ก็มาสนใจตาม
อืม
จากนั้นเขาก็เดินแซงไปเพราะเขาไปเรียนถ่ายภาพเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรียนถ่ายร่งถ่ายรูปแล้วก็กลายเป็นตอนนี้ก็เป็นช่างภาพมืออาชีพไปแล้วเขาก็ถ่ายรูปติดตามโรงแรมต่างๆซึ่งก็เยอะเหมือนกันก็เป็นรูปที่สวยดี
อืม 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 อ่าฮะต่างๆอ่า
แล้วก็เลยงานถึงเนี่ยไองานทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานของเกณฑ์
อืม
แล้วเราก็มาจอยเล็กๆด้วยกลายเป็นว่าเกณฑ์แซงไปแล้ว
ในฐานะที่ก้องชอบถ่ายรูปอยู่แล้วด้วยเนี่ยคิดว่าส่วนตัวผมผมรู้สึกเกณฑ์มีความเป็น international สูงมากเลย
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะดนตรีที่เขาเล่นหรือว่าสิ่งที่เขาเป็นแต่ว่าความเป็นสากลเขาสูงมากเลย
อืม ใช่ใช่เขาถ่ายไลฟ์นาน
ในในสายตาเนี่ยเกณฑ์ก้องคิดว่าไงบ้าง
คือคือเขาได้ไปไปเจอกับพวกคนที่ถ่ายภาพเขาเขาได้โอกาสไปเรียนไงพอไปเรียนก็จะไปเจอพวกตัวจริงโลกทัศน์ในมุมของเขาในเรื่องการถ่ายภาพมันก็เลยก็เลยเปิดกว้างขึ้น
อืม ในครอบครัว Lighthouse Family ของเราหลายๆคนก็คงทราบว่ามีครอบครัวนูโวและเกณฑ์นี้ก็เป็นเกณฑ์แบบเกณฑ์นูโวมาตั้งแต่ไหนต่อไหน เกณฑ์คิดว่าการที่เกณฑ์สามารถถ่ายทอดสิ่งที่พี่เห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยพี่บอกตรงว่ามันคือ catching the moment หรือว่าการสัมผัสณห้วงเวลาที่เกณฑ์ประทับใจ
แป๊บหนึ่งใช่มันเป็นแป๊บหนึ่งช่วงเวลาแวบหนึ่ง
มัน relate กับดนตรีป่ะอยากถามตรงนี้มานานมากแล้วฐานะ
เออ relate ไหมอย่างเป็นคำ glimpse of me เนี่ยผมเอามาจาก
อ่า
Pink Floyd นะจริงๆแล้ว
อ๋อโอเคนั่นไง
ผมเอามาจากวง Pink Floyd คำว่า glimpse แล้วมันเป็นชำเลืองแวบหนึ่งอ่ะเหมือนคนกำลังมองอะไรแบบช่วงชำเลืองดูอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ แบบ glimpse of me ก็คือตัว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 เกณฑ์เองแต่ว่า
glimpse ใช่ อ่าฮะเราเรามองพระเรามองอะไรแบบช่วงที่ทริปอยู่หรือเรามองเห็นอะไรแวบหนึ่ง
เราไปดูงานสักงานหนึ่งของเกณฑ์แล้วให้ลองให้เล่าให้เราฟังหรือความเป็น glimpse of me สักรูปหนึ่งงานเกณฑ์เป็นคนเลือกเลือกรูปได้เลยอ่ะ
ใช่ เออแล้วแต่พี่จอนแล้วไงชอบ
อ่าผมชอบนะผมชอบรูปนี้
รูปนี้ยืนหน้าบ้านเลย
ฮะ
เป็นพระจันทร์มันมันเหมือนคนหันหลังอยู่
คนหันหลังตรงไหนฮะ
เอ่อตอนนี้เหมือนเหมือนหน้าคนไหมเอออันนี้เป็นไหล่เป็นไหล่เป็นหัวไหล่อ่าจริงๆพระพระอาทิตย์เออพระจันทร์คือมุดไปข้างหลังละ
อ่าเอาเหมือนหน้าคนอ่าอ๋อนี่เป็นหลายคน นี่ตะกี้พี่เห็นตอนแรกพี่นึกว่าเป็นพระอาทิตย์นะแล้วรู้สึกว่าเป็นฟ้ามืดจริงๆนี่คือพระจันทร์ที่สว่างมาก
อันนี้ พระจันทร์พระจันทร์
พระจันทร์ที่สว่างมากแล้วก็ส่องมา
น่าจะประมาณสักสามสี่ทุ่มอะไรเงี้ย อันนี้ลองให้เดาดู
อันนี้นะเขียนว่าอันนี้ให้เดานะ
Sugar Sugar
เขียนว่า sugar อ่า ข้อแรกเลยนะคือที่แน่ๆเนี่ยนี่คือเม็ด
อ่า
เม็ดของเม็ดน้ำตาลน้ำตาลทรายเม็ดหนึ่งอ่ะเม็ดเดียวเลยซึ่ง ตั้งอยู่บนที่ไหนสักที่หนึ่ง ที่ ให้ความรู้สึกมากเลย
อันนี้คือช้อนนะจริงๆช้อน
อ๋อมันคือช้อนนี่เองใช่ไหม
ช้อนนี่เอง
แล้วก็เกณฑ์ก็หยิบช้อนขึ้นมาแล้วมีน้ำตาลเม็ดหนึ่งแล้วก็ถ่ายเลย
อันนี้ใช้ macro เรา macro ถ่ายเข้าไป
อ๋อมาโครเข้าไปถ่ายเข้าไป ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมให้มันเป็นระดับ international ได้เลยเพราะว่ารูปนี้เป็นรูปที่เกี่ยวพันกับความเป็นไทยสูงมากก็คือรถตุ๊กๆและรอยยิ้มก็คือของของคนไทยและการแต่งภาพนี่คือใช้การ
อ๋อเร่งเราเร่งใช้ contrast เอา
อ๋อเร่งครับ
มันก็เร่งเหมือนเหมือนเราเร่งแสงทีวีให้มันปี๊ดป๊าด
อ๋อนี่คือภาพถ่ายที่ไม่ได้ retouch ถูก ป่ะ
no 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 retouch คือเร่งเร่งแสงเดียว
โอ้โห เฮ้ยอันนี้
เราเร่ง contrast อย่างเดียว
โอ้โหอันนี้อันนี้คลาสสิกมีจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับผมรายละเอียดอยู่ด้านล่างในขณะนี้ยังไงก็ช่วงท้ายของ Lighthouse Family ของเราในวันนี้ มีเพลงอะไรเป็นพิเศษไหมที่ชอบกับบรรยากาศที่รู้สึกตอนนี้
จริงๆถ้าให้นึกผมก็นึกถึง Pink Floyd แต่ไม่รู้คนชอบกันหรือเปล่า
งั้นฟังฟังเพลง Pink Floyd Glimpse of Me เนี่ย Glimpse of Me นี่เป็นเนื้อเพลงหรือว่าชื่อเพลงเลย
เป็นเป็นเนื้อเพลงฮะเป็นเนื้อเพลง
อ๋อโอเคฟังเพลง A Glimpse of Me จาก Pink Floyd พร้อมภาพถ่ายของเกณฑ์ครับผมนี่คือ A Glimpse of Me จากถากูลสังกปรีชาและพี่ชายก้องและโปรดิวเซอร์ของ Nuvo ครับคุณกฤษโชคที่พัฒนา
There is a pain you are receding.
และนี่ก็คือมุมมองของทั้งสามศิลปินนะครับกับการรวมตัวกันจัดงานแสดงผลงานที่ชื่อว่า Glimpse of Me งานนี้ยังจัดต่อเนื่องนะครับที่วังสวนผักกาดไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ วันนี้ลาไปก่อนแบบชิลๆกับรูปภาพและเพลงของ Pink Floyd กันต่อเลยครับ
That feeling once again. I can't explain, you would not understand. This is not how I am.